อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ และลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ ที่พวกเราได้มาพร้อมใจกันที่จะ สงบจิตสงบใจ เพื่อจะฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าทุกๆวัน สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ หก สิงหาคม พระองค์ทรงตรัสว่าในยามที่สิ่งต่างๆดูจะผิดพลาดไปเสียหมด จงหยุดและมอบความไว้วางใจให้เราอย่างเต็มที่ จงเข้ามาหาเราด้วยใจสงบและวางปัญหาเหล่านั้นลงบนหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของเรา แล้วจึงค่อยลงมือทำในสิ่งที่ต้องทำ ลูกเอ๋ย จงให้ใจของเจ้าติดสนิทกับเรา ด้วยการอธิษฐาน วาง ไว้ วางใจและขอบพระคุณ และเชื่อมั่นในอำนาจควบคุมอันสูงสุดของเราเถิด จงร่าเริงในเรา จงเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของเจ้า และเมื่อเจ้าวางใจในเรา เราจะทำให้เท้าของเจ้าเหมือนตีนกวางตัวเมีย เราจะทำให้เจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายแห่งภาระปัญหาการทนทุกข์และความรับผิดชอบทั้งปวง อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำโยบบทที่สิบสามข้อสิบห้าดูเถิด พระองค์จะทรงประหารข้าเสีย ข้าไม่มีความหวังใจ แต่ข้ายังจะแก้ตัวของข้าจำเพาะพระพักตร์พระองค์ สดุดีบทที่สิบแปดข้อสามสิบสาม พระองค์ทรงกระทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างกวางตัวเมีย และทรงวางข้าพเจ้าไว้บนที่สูง จงอดทน เราจะปกป้องเจ้าให้พ้นจากวาระที่กำลังมาเหนือโลกทั้งโลก เพราะพวกเจ้าได้อดทนอย่างยิ่งตามที่เราได้สั่งไว้ เราจะปกป้องเจ้าให้พ้นจากวาระแห่งการทดลองที่กำลังมาเหนือโลกทั้งโลก เพื่อทดสอบบรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูกทุกคนพระองค์จะทรงปกป้องลูกทุกคนไม่ว่าจะมีสิ่งใดมาทำให้ พวกเรา มีภัยพิบัติต่างๆพระองค์จะทรงปกป้อง พวกเราทุกคนไม่ได้ให้รับภัยอันตรายใดๆพระองค์ทรงตรัสว่าให้พวกเราทุกคนอดทน ที่จะ มอบความไว้วางใจไว้กับพระองค์พระองค์จะทรงนำในทุกเรื่อง ที่ผ่านมาใน ชีวิตของพวกเราให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆเหนือกำลังของเรา โลกที่ทำให้พวกเรานั้นมีความทุกข์ก็จะพ้นไปขอให้พวกเราทุกคนอดทนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรง ตักเตือนสั่งสอนลูกและทรงปกป้องคุ้มครองลูกทุกคนตลอดมาพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาอย่าได้ทอดทิ้งลูกปกป้องคุ้มครองลูกนำพาลูกให้เดินไปในทางของพระองค์ให้ลูกพ้นจากภัยพิบัติต่างๆให้ครอบครัวพี่น้องลูกหลานของลูกจงหลุดพ้นจากมารซาตานผีร้ายจิตวิญญาณชั่วและปัญหาต่างๆให้หมดไปไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานการเงินอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นขอให้พระองค์ทรงเมตตาอย่าได้ทอดทิ้งที่จะ ปกป้องคุ้มครองลูกๆทุกคนตลอดไปลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ